สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะทำการพิมพ์รายงาน งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน และงบกระแสเงินสดกันนะคะ โดยเข้ามาที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ หัวข้อรายงานทางบัญชีนะคะ มาที่เมนูงบกำไรขาดทุนค่ะ เลือกเดือนนะคะ เป็นเดือนมกราคม ประเภทไฟล์เป็น พี ดี เอฟ นะคะ แล้วกดร้องขอที่มุมขวาบนค่ะ กดตกลงค่ะ ระบบจะขึ้นว่าร้องขอรายงานสำเร็จนะคะ ให้เรารอสักครู่ค่ะ เมื่อระบบขึ้นแจ้งเตือนว่าได้รับรายงานกำไรขาดทุนแล้วให้เรากดตกลงนะคะ อันนี้จะเป็นหน้างบกำไรขาดทุนระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เราสามารถทำการดาวน์โหลดหรือพิมพ์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกลับมาที่หน้าระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ หัวข้อรายงานทางบัญชีค่ะ ให้เราเลื่อนมาที่เมนู งบแสดงฐานะการเงินค่ะ เลือกเดือนเป็นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ รูปแบบไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ค่ะ กดร้องขอที่มุมขวาบนนะคะ กด yes ค่ะ เมื่อระบบขึ้นแจ้งเตือนว่าได้รับรายงานงบฐานะทางการเงินแล้ว ให้เรากดตกลงค่ะ เราก็จะได้หน้างบฐานะการเงินวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดหรือพิมพ์ได้เลยค่ะ สุดท้าย งบกระแสเงินสดนะคะ กลับมาที่หน้าระบบบัญชีและสินทรัพย์เหมือนเดิมเลยค่ะ เลื่อนลงมาที่งบกระแสเงินสดนะคะ เลือกช่วงค่ะ เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ ประเภทไฟล์เป็น พี ดี เอฟ เสร็จแล้วกดร้องขอที่มุมขวาบนได้เลยค่ะ กด yes ค่ะ ระบบจะขึ้นแจ้งเตือนว่าได้รับรายงานงบกระแสเงินสดเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดตกลงค่ะ เท่านี้เราก็จะได้งบกระแสเงินสดสำหรับวันที่ หนึ่ง สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ กดดาวน์โหลดหรือพิมพ์ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ